ช่างฝีมือแอร์รถยนต์ บริการซ่อมแอร์รถยนต์ รับเปลี่ยนหม้อน้ำโดยช่างผู้มีความชำนาญ ประสบการณ์สูง รับซ่อมแก้ไขดัดแปลงแอร์รถยนต์ทุกชนิด แอร์รถยนต์เย็นไม่ดี มีปัญหาเชิญมาที่นี่ครับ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 
นะครับคลิปนี้เดี๋ยวอาจารย์มาสอน เรื่องการหมุนเวียนของหม้อน้ำนะครับ ระบบน้ำ ทำไมเราต้องมาเรียนรู้เรื่องระบบน้ำนะครับ เพราะว่า ความร้อน ทุกวันนี้ มันก็มีผลกับแอร์รถยนต์เหมือนกันนะครับ เพราะว่าถ้าความร้อนขึ้น แอร์เราก็จะหยุดทำงานนะครับ เราก็จะดูวิธีว่าการทำงานของ การหมุนเวียนของระบบน้ำมันหมุนเวียนยังไงนะครับ นะก่อนอื่นเราก็ต้องเติมน้ำเข้าหม้อน้ำก่อนนะครับ เติมน้ำเข้าลงหม้อน้ำเนี่ย เติมน้ำลงเข้าหม้อน้ำนะครับ น้ำก็จะเข้ามานี้ น้ำก็วิ่งจะไหลเข้ามานี้ มันก็จะไหลเข้ามาในหม้อในหม้อน้ำก็จะออกมานี่นะครับ น้ำก็จะออกมานี่นะครับ ออกมานี่ ไปวิ่งมานี่ วิ่งเข้ามานี่ มันก็จะมาสะดุดที่ตรงที่จะเป็นเป็นวาล์วน้ำเป็นวาล์วน้ำนะครับ ทีนี้ถ้ามันเติมมาข้างนี้เข้ามานี่ปั๊บ ข้างในนี่ก็จะเป็นจะเป็นอากาศนะครับน้ำไม่สามารถจะเข้าได้ นะบางบางรุ่นน้ำไม่สามารถเข้าข้างในไม่เข้ามาอยู่ตรงนี้แค่แค่จุดนี้มันยังน้ำไอ้ยังน้ำยังไม่เข้าเครื่องนะครับ ตัวนี้เป็นฟรีปั๊มนะครับ เราต้องไล่อากาศให้น้ำเข้าไปในเครื่องยนต์ให้ได้ก่อนครับ ต้องไล่อากาศโดยการ มันจะมีตัวไล่อากาศหรือไม่ต้องเติมค่อยๆเติมน้ำเข้าไปเรื่อยๆให้น้ำไหลเข้าไปเรื่อยๆครับให้น้ำไหลเข้าไปเรื่อยๆให้น้ำไหลเข้าไปในนี้ในระบบมันต้องเข้าไปในระบบให้เต็มนะครับ ต้องเข้าในระบบให้เต็ม ถ้าน้ำไม่ในระบบไม่เต็มมันก็จะทำให้เกิด เครื่องร้อนนะครับ นะครับ นะครับน้ำเข้าไปนี้สมมติว่าน้ำเข้าไปนี้ไปในเต็มปั๊บ น้ำการหมุนเวียนของน้ำมันก็จะฟรีปั๊มมันทำหน้าที่หมุนนะครับ เมื่อน้ำเข้าไปในเครื่องยนต์เต็มไปแล้วนะครับทีนี้ น้ำก็จะหมุนไปทางนี้นะครับก็มันจะถูกปั๊มปั่น ปั่นให้หมุน ตัวปั๊มน้ำมาทำการปั่น ปั่นน้ำนะครับ ปั่นน้ำหมุนเวียน มันก็จะหมุนเวียนในเครื่องยนต์ก่อน จะหมุนเวียนตรงนี้ ครับ มันจะหมุนเวียนอย่างนี้ หมุนเวียนตรงนี้ มันก็ ปั๊มน้ำก็จะหมุนกันมันจะหมุนเวียนในเครื่องยนต์ก่อน อ่าปั๊มน้ำก็จะปั๊มนั่นก็ปั่นไป ปั่นไปครับปั่นไปปั๊มน้ำก็ปั่นเข้าไปมันก็หมุนเวียนตรงนี้ พวกนี้ก็จะ มันก็ไปไม่ได้เพราะมันตันนะครับพวกนี้มันไปไม่ได้แล้วมันตัน พวกนี้ไปไม่ได้ตรงนี้ก็จะมันก็จะร้อน ตัวนี้มันจะร้อนนะครับจะร้อนตัวนี้ นี่เราเติมเติมน้ำไปเสร็จแล้วเต็มแล้วนะครับ ปิดฝาเรียบร้อย แล้วเนี่ยเนี่ย มันก็หมุนไปทางนู้น น้ำก็จะหมุนหมุนไปในเครื่องก่อนเพราะว่าทางนี้มันตันเพราะว่ามันตันอยู่มันวาล์วปิดอยู่ ตอนนี้มันก็ยัง นะครับ นะครับตัวนี้เพราะว่ามันพอมันทำงานได้ที่ เก้าสิบ องศาเซลเซียสนะครับ อ่าคือว่าร้อนเต็มที่ ตัวนี้มันก็จะท่านก็เริ่มจะร้อนจะร้อนร้อนนะครับท่านก็เย็นนะครับ ในเครื่องยนต์นี้ก็จะร้อนแล้ว เครื่องยนต์นี้ก็ร้อนแล้ว พอมันร้อนเต็มที่วาล์วนี้ก็จะเปิด เปิดให้ ส่วนนี้วิ่งมานี่ อ่าตัวนี้ไอตัววาล์วมันก็จะมาดัน มันจะมาดันอะไรดี พอเปิดปั๊บมันก็จะมาดันตัวเครื่องยนต์ให้ ให้หยุดก่อน พอเปิดปั๊บมันก็ทิ้งความห่าง นะครับ มันก็ทิ้งความห่างน้ำยาเอ่อน้ำน้ำสายข้างล่างก็สามารถวิ่งเข้าเข้ามานี่ได้ วิ่งเข้ามานี่เลยครับมันก็วิ่งเข้านี่ วิ่งผ่านวาล์วส่วนตัวนี้ก็จะถูกปิด น้ำนี้ก็มาไม่สามารถวิ่งมานี่ได้ มันก็จะเอาน้ำตัวนี้ เข้ามาอย่างนี้ นะครับ วันนี้ก็จะไปหล่อเย็น แล้วมันจากนั้นก็มันก็วิ่งมาเนี่ยที่นี่น้ำก็วิ่งมาทางนี้แล้วที่นี่ นะครับน้ำมันวิ่งวิ่งวิ่งมาทางนี้แล้ว วิ่งเข้ามาที่หม้อน้ำเพื่อระบายความร้อน วิ่งเข้ามาน้ำ นะครับ มันวิ่งเข้าวิ่งออกมานี่แหละก็วิ่งเข้าวิ่งออกมานี่ ออกมานี่เข้ามานี่ก็หมุนมาเนี่ย พอวาล์วเปิดปั๊บมันก็จะหมุน มาที่หม้อน้ำ ระบายความร้อนให้มันร้อนให้มันเย็นลงนะครับ ให้พวกนี้ให้มันเย็นลงพอมันเย็นลงปั๊บ ตัวนี้ก็จะเปิดวาล์วนี้ก็จะทำการปิด อุณหภูมินี้ก็จะลดลงนะครับ หรือว่าอาจจะอาจจะไม่ลดลงอาจอยู่ตรงตรง อ่า เก้าสิบองศาเนี่ยครับอาจจะลดลงนิดหน่อยหรืออยู่ประมาณเก้าสิบองศาเนี่ยครับถ้ามันร้อนเต็มที่เราก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ มันก็อยู่ขึ้นลงขึ้นลงมันก็ปิดเปิดปิดเปิดวาล์วตรงนี้ วาล์วนี้ก็ปิดเปิดปิดเปิดให้หมุน มันก็จะหมุนเวียนกันอยู่เนี่ย ทางนี้ก็จะหมุนเวียนไปนี่นะครับทางนี้ปิด นะครับเดี๋ยวเอาเข้าใจง่ายตัวนี้นะครับ อันนี้ปิด นี่ นะครับส่วนใหญ่มันจะมันจะมีเซ็นเซอร์ สวิตช์ วัดอุณหภูมิความร้อนของเครื่องยนต์ ไว้อยู่ประมาณนี้เราก็ต่อสายไฟเส้นหนึ่งเข้าไปที่เจตวัดความร้อนนะครับ อ่า วัดอุณหภูมิความร้อนมันจะวัดตรงนี้มันจะตั้งประมาณอยู่ขาออกของนี้แหละ เวลาน้ำมันร้อนปั๊บร้อนปั๊บร้อนปั๊บขึ้นขึ้นขึ้น นะครับพอร้อนขึ้นปั๊บเนี่ยมันก็จะทำให้วาล์วน้ำเปิด พอวาล์วน้ำเปิดตัวนี้ก็จะหยุดการไหลก็ ก็จะปิดตรงนี้ แล้วก็จะทำให้ ว่าตัวนี้มันหมุนก็หมุนมานี้ก็จะหมุนปัดปั๊มปั๊มมาทางนี้นะครับเพราะทางนี้มันถูกปิดแล้วมันไม่สามารถดันน้ำมาทางนี้ได้ใช่ไหม น้ำทางนี้มันมาไม่ได้เพราะมันถูกปิดมันก็ต้องปั่นปั่นน้ำมาทางนี้แล้วทีนี้มาปั่นมาทางนี้เข้ามาน้ำ หม้อน้ำหรือว่า radiator นะครับ radiator radiator นะครับหม้อน้ำครับ หรือหม้อน้ำ นี่นะครับต้องเข้าใจว่าน้ำมันจะหมุนเวียนในเครื่องยนต์ก่อนนะครับ พอมันเครื่องยนต์มันหมุนเวียนเสร็จมันร้อน มันร้อนได้เต็มที่ มันก็จะเปิดกับความเย็นจากหม้อน้ำที่เข้ามานะครับเพราะหม้อน้ำยังไม่ได้เพราะนี้มันจะข้างนอกนี้จะร้อนก่อนอันนี้ยังเย็นมันจะไหลเข้ามานี่ครับจะมาหมุนเวียนกันอย่างนี้นะครับนะผมเข้าใจนะตรงนี้นะมันจะหมุนเวียนอย่างเงี้ยหม้อน้ำ บนน้ำก็มีอะไรแต่มันจะมีความสัมพันธ์กับแอร์ของเราคือถ้าหม้อน้ำมันอ่า ความร้อนมันสูงนะครับ เกินครึ่งหนึ่งมันจะตัดแอร์เราทิ้งนะครับ ตรงนี้อาจารย์อยากมา อบรมให้ได้รับทราบกันเพราะว่าบางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าหม้อน้ำมันหมุนเวียนยังไงนะครับเดี๋ยวมันจะหมุนเวียนหมุนเวียนในเครื่องก่อน หมุนเวียนในเครื่องก่อนพอเครื่องร้อนปั๊บวาล์วมันจะมีมีวาล์วน้ำตรงนี้ ตรงนี้จะมีวาล์วน้ำอยู่นะครับตรงนี้จะมีวาล์วน้ำอยู่ ตรงนี้จะมีวาล์วน้ำอยู่พอวาล์วน้ำ เปิดปั๊บ น้ำก็ตัวนี้ก็จะวิ่งวิ่งเข้าไป นะคงเข้าใจนะเมื่อกี้อาจารย์บอกแล้วไม่ยากครับตรงนี้อันนี้คงเข้าใจกันแล้วนะฮะ นะครับ เนี่ยมันก็มีอยู่แค่นี้นะครับ มันมีผลกับระบบแอร์ของเราทุกวันนี้ความร้อนขึ้น รถรุ่นใหม่ทุกยี่ห้ออะไรทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นรถเบนซ์ บี เอ็ม โตโยต้า ฮอนด้าทุกยี่ห้อทุกวันนี้มันจะมีระบบ ป้องกันเวลาเครื่องร้อน มันจะตัดระบบแอร์เราทิ้งนะครับทุกยี่ห้อทุกชนิดนะครับ มันจะตัดแอร์เราทิ้งเลยความร้อนขึ้นแต่ถ้าหม้อน้ำมัน เดือดมันร้อนมัน นี่ มันตัดแอร์เราทิ้งทันทีนะครับ บางคนมาเจอแอร์ไม่เย็นแอร์ไม่เย็น แต่ไม่ดูความร้อนความร้อนขึ้นบางคน ขึ้นสูงก็มีครับบางคันขึ้นมาโอ้โห ยันจนน้ำเดือดจนน้ำนี่มียัน ว่าขึ้นสูงสุดแล้วจนน้ำเดือดจนน้ำเดือดจนน้ำเนี่ยน้ำพวกนี้จะเดือดพุ่ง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 ออกมาครับบางคันเจอครับ เนี่ยมันเดือดไปหมดแล้วมันจะเดือดหมดเดือดพุ่งออกจาก หม้อพกน้ำพักน้ำก็มีนะครับบางคัน คือมันร้อนเกินนะครับ <coughs> อาจจะเกิดจาก อ่า พวกวาล์ววาล์วตันหรือท่อน้ำมันรั่วมัน แตกก็ ทำให้เกิดความร้อนถ้าน้ำมันหายเมื่อไหร่ก็คือเกิดความร้อน ได้เมื่อนั้นนะครับ หรือถ้าวาล์วไอ้ตัวนี้มัน ตายนะครับคือว่ามันไม่ยอมทำงานมันปิดตายอย่างเงี้ย ปิดตายมันไม่ยอมเปิด นะครับ ไอ้ตัวนี้เจอบ่อยเหมือนกันวาล์วน้ำตายสังเกตยังไงเวลาวาล์วน้ำตายนะครับแล้วก็เราสังเกตดูจากข้างบนนี่มันจะร้อนนะจะร้อนมากเลย จะร้อนเราจับข้างล่างจับข้างล่างดู จับท่อล่างดูนะครับแต่ท่อล่างมันจะ ไม่มีความร้อนมานั่นแหละคือวาล์วน้ำเสียนะครับ จับความร้อนจับข้างล่างปั๊บ เราเติมน้ำให้เข้าที่เข้าทางแล้ว สตาร์ทเครื่องแล้วจับจับความไอ้ท่อท่อน้ำด้านล่างนะครับ ด้านล่างปั๊บจับปั๊บมันจะไม่มีความร้อน ข้างบนนี่จะร้อนมากร้อนจนเราจับไม่ได้นะครับร้อนจนมันร้อนผิดปกติแต่ข้างเดียวข้างล่างอย่างเงี้ย เย็นจับได้สบายนะครับนั่นแหละคือวาล์วน้ำเสีย ถ้ากรณี น้ำหายก็ให้ไปที่ร้านหม้อน้ำเลยนะครับ ถ้ากรณีพวกนี้เราก็ต้องให้ช่างพวกช่างเครื่องยนต์ ช่างหม้อน้ำช่างเครื่องยนต์แต่ถ้าเราทำได้ก็ทำได้อาจารย์ทำได้พวกนี้ทำถ้าเราวาล์วเสียสามารถซื้อวาล์วมาเปลี่ยนได้นะครับ ซื้อวาล์วมาเปลี่ยนได้แต่ถ้าน้ำแต่ถ้าน้ำเสียก็สามารถซื้อมาเปลี่ยนได้ถ้ามันรั่ววันนี้ก็หาได้ถ้าเราไม่อยากทำก็ส่งไปที่ร้าน เครื่องยนต์หรือร้านหม้อน้ำนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนั้นนะครับ นะครับ เนี่ยความร้อนต้องอยู่ต้องอยู่ครึ่งหนึ่งนะครับ ต้องอยู่ที่ครึ่งหนึ่งหรือเก้าสิบองศา ตัวนี้อยู่ที่เก้าสิบองศาที่เขากำหนดไว้ให้ที่เก้าสิบองศา เซลเซียสนะครับ ให้อยู่ที่เก้าสิบองศา นี่ก็เอามา บอกกันบางครั้งเจอสาเหตุบางคน เจอความร้อนขึ้นแต่พอเจออาจารย์เจอบ่อยรุ่นนี้พวก จะเจอบ่อยก็ไอ้พวกรถเอ่อ อิสุ อิสุที่แบบเจอเจอบ่อยกว่าเพื่อนเลย อื่นก็เจอเหมือนกันรุ่นอื่นก็เจอเหมือนกันครับรุ่นอื่นก็เจอเหมือนกันแต่อีซูนี่เจอเยอะ ส่วนใหญ่เจอน้ำหายครับมันท่อแตกบ้าง ท่อผุบ้าง นะครับ มันก็แล้วแต่ สาเหตุของมันนะครับ แล้วแต่อาการมันจะมันอะไรเสียมันเสียได้หมด พวกปั๊มน้ำ บางทีเจอสาเหตุหลักๆคือบางที พวกใบพัดนะ รถเก่าๆใบพัดมันก่อนก่อนแล้วมัน ไม่สามารถที่จะ ปั่นน้ำได้มันก็ก่อนเพราะมันเก่า มันก็ไม่สามารถปั่นน้ำให้หมุนเวียนได้มันก็เกิดความร้อนได้เหมือนกัน ปัญหามันเกิดได้ทุกอย่างครับเราต้องตรวจสอบให้ดี มันหม้อน้ำเราก็ต้อง หม้อน้ำตันเออหม้อน้ำตันมันก็มีมีอีกสาเหตุหนึ่ง ทำให้น้ำหมุนเวียนไม่ทันก็เกิดความร้อนได้เหมือนกันนะครับ ถ้าหม้อน้ำตัน น้ำหมุนเวียนไม่ทัน มันก็มี ทำให้เกิดปัญหาได้เหมือนกันแต่เพื่อถ้า ถ้าพวกนี้นะเจอปัญหาพวกความร้อนขึ้นก็ให้เขาไปร้านหม้อน้ำ นะครับ ให้น้ำมันเขาไล่ ไล่หาสาเหตุมัน นะครับนี่อาจารย์ก็บอกตรงนี้ก่อนว่า ถ้าความร้อนขึ้นเกินเก้าสิบ นะครับแอร์เราจะตัดทันทีมันจะขึ้นมานิดเดียวก็ไม่ได้นะขึ้นมานะนะครับทบทวนอีกทีนึงว่าขึ้นมา นิดเดียวก็ไม่ได้นะเกินครึ่งหนึ่งมานี่ปั๊บมันตัดทันทีคือเพื่อให้ป้องกันให้อะไร เพื่อป้องกันให้รถวิ่งได้ ถ้าแอร์มันทำงานความร้อนยิ่งจะทำให้ทำให้เครื่องยนต์ทำงานหนักขึ้นแล้วความร้อนจะเร็วมากขึ้น นะครับเขาเลยตัดเพราะเกินปั๊บเพื่อตัดแอร์ทิ้งเพื่อให้ความร้อนลดลงหน่อย เพื่อให้รถวิ่งได้นะครับ บางคนนี่ไม่เข้าใจนะขับอย่างเดียวเจอเคยเจอ ขับมาโหขับอย่างเดียว ไม่เคยดูความร้อนความร้อนเลย แล้วก็สุดท้ายก็มาเจอปัญหาเรื่อง ความร้อนขึ้นแล้วก็มาเติมน้ำเปิดเติมน้ำปั๊บ แอร์ก็ทำงานพอเติมน้ำเข้าที่ปั๊บแอร์ก็ทำงาน นะครับพอแอร์ทำงานปั๊บ เราต้องหาสาเหตุมันที่มันเกิดจากอะไรสาเหตุจาก น้ำหาย สาย แตกหรือเปล่าแป๊บแตกหรือเปล่าแป๊บท่อน้ำแตกหรือเปล่าว่าน้ำตายหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราต้องหาสาเหตุมันนะพอเขาเติมปั๊บแอร์ทำงานปั๊บก็ให้เข้าไปร้านหม้อน้ำ แค่นั้นเองนะครับไม่มีอะไรมาก นะครับ โอเค วันนี้คงจะเข้าใจกันนะครับถ้ามีเข้าใจแล้วก็เข้า เข้าใจแล้วก็ถามอาจารย์ได้นะครับ โอเคคลิปนี้คงจบเพียงนี้แหละครับ